ทานมื้อเดียวของผมเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ในการลดไขมัน ถ้าลดน้ำหนักได้ก็ดี แต่มันไม่ลดเลยครับ ไม่ทานครบสามมื้อมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้ว น้ำหนักไม่ลด น้ำหนักยังคงที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้า จากที่ไม่ได้ทานมื้อเดียวเนี่ย มันก็หนักอยู่ หกสิบหก หกสิบเจ็ด อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ที่ผมสนใจคือผมลดเปอร์เซ็นต์ไขมันได้ไหม วิธีการคร่าวๆก็คือใช้สายวัดเนี่ยครับ วัดรอบสะดือ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร วัดได้แล้วเนี่ย มันไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนสูง เช่นผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมื่อวัดรอบเอวได้ ไม่ควรจะเกิน แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซน ถ้าเกินไปนั้นแสดงว่าไขมันในช่องท้องผมมันจะเยอะ ก็คือลงพุงนั่นแหละ ผมวัดแล้วได้ แปดสิบเอ็ด เซนก็เป๊ะพอดีนะครับ และวิธีที่สองก็คือประมาณการโดยใช้แคลิเปอร์หรือตัวหนีบนี่แหละ มันจะมีเลขวัดอยู่ เราจะวัดสามจุดด้วยกันกรณีเป็นผู้ชายคือวัดที่หน้าอก แล้วก็วัดรอบสะดือ และก็หน้าขา วัดสามจุดนี้ทำสามซ้ำ แต่ละจุดอกสาม สะดือสาม แล้วก็หน้าขาสาม เสร็จแล้วก็นำมารวมกันและหารด้วยสาม ผมทำแล้วได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ชายจะมีซิกแพคได้กรณีมีเปอร์เซ็นต์ไขมันทั้งตัวเนี่ยต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมา ก็จะเริ่มเห็นซิกแพคลางๆ อย่างผมวัดได้เนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เริ่มเห็นลางๆ แต่มันยังไม่ได้เป็นก้อน ถ้าให้มันเป็นก้อนเป็นนูนอะไรชัดเจนนั้น เปอร์เซ็นต์ไขมันต้องต่ำกว่า สิบแปด ลงมา อาจจะอยู่ที่ สิบสอง หรือ สิบห้า จะประมาณนี้ก็จะเห็นชัด แต่ผมลองดูแล้วมัน มันลดกว่านี้ไม่ไหวครับ มันเหนื่อย เหนื่อยมากๆเลย ยิ่งทานมื้อเดียวเนี่ยไม่มีแรงออกกำลังกายเลยแหละ แค่เดินไปเดินมาเนี่ยก็ ก็แทบจะ ไม่มีแรงแล้วนะครับ แล้วทำไมต้องทำอย่างนั้น ก็อยากลองนะครับ อยากลองนะครับ แต่ทีนี้ทานมื้อเดียวก็จริงอยู่ แต่ไม่ได้ทานมั่วซั่วนะครับ ก็คือผมต้องกำหนดให้โปรตีนเท่าน้ำหนักตัวผมนะครับ ซึ่งโปรตีนเนี่ยผมก็ได้มาจากเนื้อสัตว์เป็นหลัก อาจจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ แต่ว่าเลือกไขมันน้อยๆนะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตนี่ก็ทานได้ แต่จำกัดไว้ไม่เกิน หนึ่งหรือสองทัพพีต่อวัน เทียบเท่าก็คือไม่ให้เกิน ห้าสิบ กรัมของคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละ ส่วนผักผลไม้เนี่ยเลือกที่ไม่มีรสหวานนะครับ เลือกที่ไม่มีรสหวานนะครับ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปเท่าที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็คือถ้าไม่ทานได้ก็จะดีมากนะครับ ทำได้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดความอดทน หรือถ้ามันเป็นนิสัยหรืออุปนิสัยก็มันก็ทำได้ตลอดชีวิตนะครับ